พวหนุนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ห้า Steps พัฒนาการศึกษาของชาติในทุกมิติ พวสนับสนุนการนำกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบหรือ GPAS ห้า Steps มาใช้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสคิดค้นนวัตกรรมที่ยากง่ายเหมาะสมกับวัยเพื่อพัฒนาการศึกษาของชาติ ในทุกมิติแก้ปัญหาเด็กจบใหม่ให้มีงานทำ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ศักดิ์สิน โรสรานรม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว กล่าวถึงความจำเป็นเร่งด่วน ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาที่กำหนด ให้จัดการเรียนรู้ Active Learning ในทุกระดับว่า ต้องเป็นวิธีที่เกิดผลในตัวนักเรียนทุกคน สำหรับพวได้นำกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ห้า Steps ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้มาใช้เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสคิดค้นนวัตกรรมที่ยากง่ายเหมาะสมกับวัย โดยผ่านการคิดและการลงมือทำในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาของชุมชนและสังคม พวได้ออกแบบให้เรียนรู้ง่ายใช้ได้บ่อยๆ จนกลมกลืน ในวิธีคิดวิธีทำและวิธีเพิ่มพูนคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ในตัวตนของเด็ก อย่างเป็นธรรมชาติทุกวันนี้ GPAS ห้า Steps ทำให้นักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ในทุกระดับทุกภาค มากมาย สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วทุกภูมิภาคสมาคมโรงเรียนเอกชนเครือข่ายสภาการศึกษาคาทอลิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในสังกัดสพทหลายเขตได้ให้เกียรติและไว้วางใจร่วมมือทางวิชาการกับ พว ความร่วมมือนี้ทำให้เกิดการประสานกำลังกันและเกิดผลลัพธ์ที่เร็วและเกิดในวงกว้าง หากนับจำนวนนักเรียนที่ได้รับการพัฒนากระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ห้า Steps จะมีจำนวนมากเกินกว่า สิบ ล้านคนแล้ว อย่างไรก็ตามการพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะของนวัตกรและสร้างผลงานที่ต่อยอดขึ้นนั้น ต้องเป็นการบ่มเพาะหล่อหลอมอย่างต่อเนื่อง โดยนวัตกรรมนั้นๆ ต้องเกิดจากความเข้าใจผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกวิธีเมื่อใดก็ตามที่เด็กเกิดปัญญาเมื่อนั้นความยากจน ก็จะหายไปจากตัวเขาจะมีการแก้ปัญหาที่ดีไม่ต้องตกงาน เพราะการตกงานส่วนหนึ่งมาจากเด็กที่เสียโอกาส จากการสอบสัมภาษณ์แต่เมื่อใดก็ตามที่เกิดปัญญาก็จะสามารถ apply คำถามที่ถูกถามเมื่อสอบเข้างานได้นี่คือวิธีแก้ปัญหาด้วย การปฏิรูปวิธีการศึกษาที่เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเรียนรู้ผ่านการคิดการตัดสินใจการเข้าทำกิจกรรมไม่ใช่การเอาเนื้อหามาถ่ายทอดและจำตนจึงย้ำว่า Active Learning เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสามารถประมวลเชื่อมโยงกับการวางแผนปฏิบัติธรรมแล้วแก้ปัญหาได้เช่นการผลิตสินค้าเพื่อชุมชนต้องตอบโจทย์ผู้ใช้ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมประชาชนยอมรับ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว กล่าวขอบคุณผู้นำระดับนโยบายของรัฐบาลและต้นสังกัดต่างองอทุกระดับที่ให้ความสำคัญกับการสร้างความต่อเนื่องในการพัฒนาโครงการการบริหารจัดการการชี้แนะนิเทศภายในและร่วมพัฒนาครูผ่าน พี แอล ซี พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านช่องทางต่างๆพร้อมขอให้หน่วยงานที่มีความร่วมมือกันได้สานต่อร่วมผนึกกำลังกับกระทรวงศึกษาธิการมุ่งเน้นเรื่อง Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ห้า Steps อย่างจริงจังเพื่อประโยชน์ของเยาวชนทุกคนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการสอ ศึกษาของชาติในทุกมิติให้บรรลุเป้าหมายในอนาคต